สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเจอกันอีกแล้วกับผมโจแอล ถ้าเจอกับผมโจแอลก็ต้องเจอกับรถมือ 2 ที่คัดเกรด A และมีคุณภาพอย่างแน่นอน ตอนนี้ผมมีอยู่ขออภัยผมอยู่ที่เพชรยนต์สาขา 2 เสรีไทย 95 กรุงเทพมีนบุรีนะครับ วันนี้จัดเซตพิเศษแบบนี้เลย วางเรียงสวยๆ ให้คุณลูกค้าได้ดูแบบนี้เลยว่า Altis เราเนี่ยสวยจริงๆ มีเยอะจริงๆ แล้วจะบอกว่าในคลิปเนี่ยยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ ผมมี Altis เนี่ยหลายสิบคันเลยนะผมสภาพแบบคัดเกรด A ทั้งนั้นเลยด้วย มาเดี๋ยวผมเริ่มคันนี้ก่อนดีกว่า คันด้านหน้าของเราก็คือ คันนี้ Toyota New Altis 1.8 Sport ปี 2022 เลขไมล์140,000นะครับผมราคาคันนี้ 599,000 ผมบอกเลยว่ารถเราเนี่ยเป็นรถหน่วยงานสภาพสวยเลย รถหน่วยงานคืออะไร อธิบายให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งว่ารถหน่วยงานก็คือว่ารถบริษัทใช้รถประจำตำแหน่งนะครับผมมันดีกว่ารถบ้านยังไง พูดง่ายๆอธิบายง่ายๆเลยก็คือว่ารถมันเข้าศูนย์เช็คระยะครบนะครับไม่ต้องห่วงเลยบางทีรถบ้านเนี่ยเราใช้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้เข้าศูนย์ดูแลห้องเครื่องดูแลทุกอย่างเนี่ยครบหรือเปล่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรดูแลยังไงเราไม่มีทางรู้เลย แต่ว่าพอเป็นรถหน่วยงาน รถประจำตำแหน่งรถของบริษัทใช้ มันจะต้องดูแลให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องตัวเครื่องเกียร์หรือว่าตัวเครื่องยนต์อะไรทุกอย่างเนี่ยผมบอกเลยว่าดูแลมาดีมากมากจริงๆคันนี้ของเดิมๆทั้งคันเลยสภาพสวยมาก ตัวนงตัวน็อตนะครับผมเบาะเรียบร้อยไม่มีขาดสภาพสวยเรียบร้อยดีเลย ผมบอกเลยว่ารถหน่วยงานของเราเนี่ยคัดเกรด A มาสวยๆทั้งนั้นเลย คันนี้ 599,000 เลขไมล์140,000นะผม140,000เกือบแสนห้าแล้วกัน 1.8 Sport เป็นตัว 1.8 Sport ที่ขับมันมากนะครับเครื่อง 1,800เนี่ยขับมันติดมือแล้วแล้ว Altis มันขึ้นชื่อเรื่องขออภัยขึ้นชื่อเรื่องความคงทนของรถ ความปลอดภัยของรถ รถไม่ขี้เหร่เลยครับผมบอกเลยว่ารถสวยมากนะคันนี้สีบรอนซ์เงินรถสวยมากภายในเนี่ยสวยเลยนะครับ คันนี้ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาแล้วด้วย สวยเลยผมบอกว่า 1.8 Sport คันเนี้ยคุ้มพวงมาลัย multifunction เบาะแบบนั่งโอบรัดแบบดูสปอร์ตเลยนะครับ สวยเลยสวยเลยแหละเบาะหนังด้วย สีดำด้วยบอกเลยว่าสวยมากนะครับไปผมพาไปดูคันต่อไปดีกว่าครับ มาคันนี้ราคาย่อมเยาลงมาหน่อย Toyota Altis 1ขออภัย Toyota New Altis 1.6G คันนี้เครื่อง 1,600 ปี 2019 เลขไมล์130,000เกือบ140,000ราคา 489,000 ผมบอกเลยว่าไม่ว่าใครที่จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เนี่ยผมดูแลให้คุณลูกค้าได้เลยนะครับ ซื้อสดเนี่ยผมดูให้หมดเลยว่ารถต้องเรียบร้อยดีทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีปัญหาหรือไฟแนนซ์เนี่ยเดี๋ยวผมดูเรื่องไฟแนนซ์ให้มาปรึกษากันได้มาคุยกันได้ มาที่ร้านเลยก็ได้ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรมาคุยกันก่อน มาทานน้ำเย็นๆ คุยเรื่องรถเดินดูรถให้เพลินๆก่อนนะผมเดี๋ยวค่อยตัดสินใจเรื่องราคาเดี๋ยวเราคุยกันนะ แต่คันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้ม 489,000 เนี่ยแล้วได้ตัว New ได้ตัวเครื่อง1,600 1.6G ปี 2009 เลขไมล์ใช้อย่างสมเหตุสมผล รถหน่วยงานด้วย รถหน่วยงานคัดเกรด A ด้วยผมบอกเลยว่าคันนี้สวยเลยนะผมรถสภาพเรียบร้อยดี การันตีว่าไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำกลับสีหรือกรอไมล์คันนี้ 1.6G ก็จริง มันให้แอร์หลังมาให้แล้ว คิดดู รถราคา 489,000 คุณลูกค้าได้แอร์หลังมาแล้ว ปกติมันไม่ค่อยให้นะ ปกติมันจะกัก แต่อันเนี้ยมันให้มาแบบออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับผมในราคา 489,000 รถ 2019 ใช้งานมาดีมาก ไปคันนี้ต่อดีกว่า รถสีขาวสวยเลย อ่ะ คันนี้เหมือนกัน Toyota New Altis 1.8 Sport แต่ว่าคันนี้สีขาวมุกสวยมาก ปี 2021 ราคา 599,000 ผมบอกเลยว่ารถสวย คันนี้ไม่ข้าม 600,000 นะครับ รถสวยดี สภาพเรียบร้อยดีแล้ว รู้จักบริษัทเพชรยนต์เราเปิดมา 26 ปี มันการันตีอยู่แล้วนะครับผมมีการันตีให้คุณลูกค้าเนี่ย 1 เดือนเนี่ยมาหาผมได้เลยเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมดูรถให้นะครับ แล้วรถเนี่ยสวยอยู่แล้วนะ แล้วก็มีประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่ารถมันไปชนอะไรมา ไม่ต้องห่วงเลยว่ารถมันเป็นอุบัติเหตุหนักมา ผมดูแลเรื่องรถให้ผมการันตีแล้วการันตีอีกนะผมรางวัลบริษัทเนี่ยเยอะแยะมากมาย สภาพรถสวยเลย 1.8 Sport คันนี้สีขาวผมว่าสวยมาก แล้วแต่เลยว่า ใครจะชอบสีบรอนซ์เงินหรือสีขาวแต่ส่วนตัวผมชอบสีขาวนะ แต่ผมก็เชียร์ลูกค้าทั้งคู่นั่นแหละ ไม่ว่าคุณลูกค้าชอบแบบไหนเนี่ยผมจัดหาให้ได้นะครับ มาซื้อรถกับผมเนี่ยผมเน้นเลยว่าต้องได้รถคันที่ถูกใจถูกต้องแล้วก็คุยราคาไว้ยังไงเนี่ยผมจบอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่เอามาแบบมาเพิ่มที่หลังไม่เอาเนาะคันนี้อีกเช่นเคยมีแอร์หลังให้แล้ว สภาพรถสวยดีใช้งานมันดีมาก เลขไมล์140,000ใช้งานมันดีมากจริง 599,000 จัดไปเลยคุ้มค่าสุดๆ กับรถที่บอกเลยว่าอึดถึกทนความปลอดภัยระดับพรีเมียม รถก็พรีเมียม คันนี้มันได้เบาะไฟฟ้ามาด้วยนะครับผม ตกแต่งแผงประตูข้างด้วยลาย piano black พวงมาลัย multifunction เต็มระบบ จอทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้ดีเลย จอเดิมจากโตโยต้ามาเลยนะครับ คันนี้ไม่ต้องมีแบบเบรกมือแบบก้านแล้ว เป็นเบรกมือไฟฟ้าไปเลย เบาะหนังนั่งสบาย เบาะนิ่มเบาะเนี่ย firm ๆเลยแน่นๆเลยนะผมไม่ยวบ อยากให้มาลอง คันจริงก่อน จะขับก็ได้คุณลูกค้าผมยินดีดูแลทุกท่านเลยอ่ะมาคันนี้ดีกว่า มาคันนี้ New Altis 1.6G ราคา 489,000 แต่คันนี้พิเศษหน่อย เลขไมล์101,000 ปี 2019 ผมบอกเลยว่าคันนี้สีบรอนซ์เงินโคตรคุ้ม ไฟหน้าโคตรสวย ไฟหน้ามันทำสวยจริงๆ แล้วก็เป็นแบบบอกเลยว่าไฟหน้าใสกิ้งมากไม่แตกไม่ร้าวนะ ผมไม่ติดเหลืองด้วย สภาพรถสวยเรียบร้อยดีเลยนะครับ ใครกำลังหาอยู่บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ ดูคลิปนี้ฝากหน่อย กด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามไว้ ผมบอกเลยว่าจะไม่พลาด รถ ไม่ว่า Altis หรือ Vios ของดีของคัดเกรดมา บอกเลยว่า ช่องเนี้ยผมเน้นรีวิวแบบคุณภาพให้เลย พูดตรงไหนติดขัดขออภัยด้วย แต่ว่าแจ้งก่อน ใครสนใจเนี่ยสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างหรือ ID ของผมได้เลยนะครับยินดีมากอ่ะคันนี้มีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยอย่างที่ได้แจ้งไป 1.6G ขับบอกเลยว่าใครรู้สึกว่าจะไปเอาตัว 1.8 Sport เนี่ยมันอาจจะแรงไปหน่อย 599,000 ใช่ไหมแต่คันนี้ลดไปเลย 100,000 489,000 ได้ของดีเหมือนกันเครื่องเนี่ยอาจจะเล็กลงมาหน่อยแต่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหาแน่นอนยังไงขับสนุกเหมือนกันแน่นอนมาต่อกันอีกคันหนึ่งNew Altis 1.6G เช่นเดียวกันเลขคันนี้เลขไมล์101,000เหมือนกันปี 19.20 เลขราคา 489,000 ผมบอกเลยว่า Altis ของบริษัทเพชรยนต์ของเราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งมีเยอะมากบอกเลยว่าคัดหัวคัดของดีมาทั้งนั้นเลยนะครับเปิดภายในให้ดูภายในเป็นสี two-tone ด้วยนะผมบอกเลยว่าสวยใช้ได้เลยรถใช้งานมาดีนะผมไม่ต้องกลัวรถแท็กซี่ไม่ต้องกลัวรถอะไรที่แบบมันไม่พึงประสงค์แน่นอนใช้งานมาดีเลขไมล์ต้องใช้งานอย่างสมเหตุสมผลกระจกเดิมทั้งคันการันตีไม่มีอุบัติเหตุการันตีแล้วการันตีอีกนะครับ ใครหาอยู่ใครสนใจอยู่มาลองคันจริงได้เลยมาลองนั่งมาลองขับมาลองคุยกันก่อนก็ได้ผมยังไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ว่าผมจะเน้นให้คุณลูกค้าได้รถที่ถูกใจอันนี้สำคัญที่สุดเลยมาคันสุดท้ายคันนี้ New Toyota ขออภัย Toyota New Altis 1.8 Mid บอกเลยว่าคันนี้สวยสวยเลยแหละเป็นตัวไฮบริดด้วยใช้งานปกติ Altis มันไม่ได้กินน้ำมันอยู่แล้วแล้วพอเป็นตัวไฮบริดคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าจะจัดเป็นไฟแนนซ์มันต้องจ่ายค่าผ่อนรถต่อเดือนเยอะใช่ไหมแต่พอเป็นไฮบริดคุณลูกค้าสบายใจได้เลยว่ามันไม่ต้องผ่อนอะไรเยอะมากมาย มันใช้ไปสบายใจไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเยอะ อ่ะคันนี้ดีกว่า529,000 เลขไมล์120,000ปี 19.20 ผมบอกเลยว่าสวยไฮบริด Mid สวยเลยคุ้มค่าคันนี้คุ้มค่าที่สุดนะครับเพราะว่าได้ตัวไฮบริดแล้วด้วยเดี๋ยวดูภายในดีกว่าอ่ะเบาะผมบอกเลยว่าเบาะสวยอย่างที่บอกไปเบาะ Altis มันสวยอยู่แล้วพวงมาลัย multifunction คันนี้นี่ได้เบาะปรับไฟฟ้ามาคุณลูกค้าราคา 529,000 คุณลูกค้าได้เบาะปรับไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยผมบอกเลยว่าสวยใช้ได้รถการันตีไม่มีอุบัติเหตุอยู่แล้ว นะครับบริษัทมีรางวัลมากมายการันตีทุกอย่างเปลี่ยนซื้อรถกับเราเนี่ยผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดเลยนะครับขอให้คุณลูกค้าเดินเข้ามาได้เลยเพชรยนต์สาขา2เสรีไทย95กรุงเทพมีนบุรีผมเซลโจเอลยินดีให้บริการทุกท่านแน่นอนไปผมพาเดินชมอย่างนี้ก่อนว่ารถเราสวยแล้วเรายังมีรถอีกมากมายให้ผมรีวิวผมมารีวิวเรื่อยๆเลยนะครับอ่ะใครสนใจเนี่ยโทรมาได้เลยทักบ้านเขียวมาได้เลยนะครับยินดีมากเดี๋ยวไว้เราพบกันดีกว่าในคลิปต่อไปหรือมาเจอกันจริงๆก็ได้ผมยินดีที่ให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ